สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วให้ได้รับชมในช่วงต่อลายเซ็นในหมวดเดียวกันคือ สามตอ H กับ สี่ตอ H ในชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบเจ็ด รัชกาลที่ สิบ นะคะ เป็นธนบัตรที่หมุนเวียนผ่านมืออยู่ แล้วเราอาจจะได้พบเจอแบงค์หรือธนบัตรที่อยู่ในสภาพ ยู เอ็น ซี ถ้าสองใบนี้มาอยู่ในมือเราก็คือเป็นช่วงดีในการเก็บคอลเลกชันของช่วงต่อลายเซ็นระหว่างรัฐมนตรี คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์และคุณอุตมะสาวนายนนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็จะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ต่อไปก็จะมีรัฐมนตรีท่านใหม่มา ตรงนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันในช่วงต่อลายเซ็นแล้วก็อยู่ในหมวดตอ H หมวดเดียวกัน ก็เป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจ น่าเก็บสะสมอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าพวกเราจะไม่ค่อยมองแบงค์ของรัชกาลที่สิบว่ามีความสำคัญเท่ากับรัชกาลที่เก้า แต่อย่าลืมนะคะ รัชกาลที่เก้าหายาก เพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปในอดีต ซื้อในราคาที่สูงเพื่อมาเก็บสะสม แต่ถ้าเป็นรัชกาลที่สิบ เราจะเก็บในแบบปัจจุบันในราคาเท่าหน้าแบงค์ ซึ่งอาจจะผ่านมือเราแต่เราไม่ได้สังเกต แต่ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆ ค่อยๆศึกษาไปอะค่ะ การเก็บสะสมธนบัตรมีอาจารย์มาอธิบายในการเก็บสะสมเรียงลำดับไปในแง่ของคอลเลกชันต่างๆ อย่างเช่นลายเซ็นที่ที่เราแนะนำของ สามตอ H กับ สี่ตอ H ช่วงเปลี่ยนลายเซ็นนะคะ สอง หมวดหัวท้าย หมวดหัวท้ายนี่ยากนะ เพราะต้องย้อนไปที่หมวดแรกในการผลิตคือ ศูนย์ เอก ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าเราต้องย้อนไปหา เก็บครบหมวดอันนี้ต้องแบบกระเป๋าตุงเลยอะ่ะ คือทุกหมวดเนี่ยกว่าจะครบตัวอักษรน่ะ ตาย คือแบบแทบจะหมดตัวไม่มีอะไรเลย นอกจากคนที่มีเงินเหลือใช้อยู่แล้ว อันดับที่สี่ หมวด S หมวด S เป็นหมวดที่มีน้อยสุดที่สุดผลิตเพื่อสำหรับแทนใบที่ชำรุด หมวดเสริม หมวดเสริมสำหรับหมวดที่มาทดแทนหมวดที่เสียหายหรือว่าใช้ ใบเก่าที่เป็นแผ่นเสียมา ทำหมวดใหม่เสริมเข้าไปอะไรประมาณนี้ ก็คือ หมวดนี้ก็จะมีมากหน่อยอะไร เดี๋ยวเราก็จะอธิบายไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะคะ สำหรับท่านที่ยังสนใจที่จะ สะสม ธนบัตรของรัชกาลที่เก้า วันนี้ แบงค์ของพ่อแบงค์นี้เป็นแบงค์ ล่าสุดก่อนที่จะมีการ เปลี่ยนเป็นแบงค์ที่ระลึก สิบหกจุดห้า คือแบงค์ ยี่สิบ แบบที่ สิบหก นะคะ สภาพ ยู เอ็น ซี นี้คือสภาพที่ไปซื้อมาค่ะ ถ้าเราจะ หาได้ก็คือมันหายากมากที่อยู่ในสภาพนี้ และหาไม่ได้อีกถ้าเป็นหมวด S เห็นไหมหมวดที่หายาก และที่สำคัญ ไม่ธรรมดาอีกเมื่อหมวด S ทั้งสองหมวดนี้คือ หนึ่งพอ S นี้ เป็นหมวดคร่อมลายเซ็นค่ะ คร่อมลายเซ็น ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สมัยคุณประสานไตรรัตน์วรกุลเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีคนแรกคือคุณสมหมายภาษี และคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ดูจากการเรียงลำดับแล้วก็คือคุณกิติรัตน์นี่เป็นรัฐมนตรีก่อน คุณสมหมายนะคะ อันนี้ถ้ามามาเรียงข้างบนข้างล่างไม่ไม่ ไม่งงนะคะ คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนี่ดำรงตำแหน่งก่อน แล้วก็มาเป็นคุณสมหมายภาษี แต่พอมาอยู่ในหมวดเดียวกัน ก็คือเป็นหมวดคร่อมลายเซ็นและ เป็นหมวด S ที่หายากด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ หลักเกณฑ์ที่อาจารย์ให้ให้ให้เริ่มสะสมนั่นคือ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะได้ทั้งการสะสมด้วยลายเซ็นและ การสะสมหมวดเสริม S พอพานนะคะสำหรับแบงค์ ยี่สิบ แบบที่ สิบหก นี้นะคะ แบงค์ของพ่อ ที่เราจะหาอีกไม่ได้แล้ว ขอเชิญท่านรับชมในคลิปต่อไปนะคะ จะนำเสนอแบงค์ของพ่อในเดือนตุลาคมเดือน ที่ท่านจากพวกเราไปในลำดับต่อไปเรื่อยๆนะคะ กรุณากดติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ